ใจสั่นเกษียณแล้วชีวิตพังจริงดิ เคยคิดไหม ว่าชีวิตหลังเกษียณมันจะ เงียบเหงา ไร้ค่า เงินไม่พอใช้ แต่เดี๋ยวก่อน ใครบอกเกษียณคือจุดจบ ป้าจะบอกความลับ ชีวิตหลัง 60 บวกอะมันแซบกว่าที่คุณคิดเยอะ ป้าค้นพบ3กุญแจสำคัญ ที่เปลี่ยนชีวิตเกษียณจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหมดไฟ กลายเป็นมีไฟล้านดวง สวัสดีค่ะ ป้าเกษียณมีไฟ ใจมีฝันเองค่ะ ใครที่กำลังกังวลเรื่องเกษียณอยู่ ฟังทางนี้ให้ดี ชีวิตเกษียณที่สุข สนุก และมีเงินใช้สบายๆ มันมีอยู่จริง ป้าเคยเจอมาหมดแล้วค่ะ ทั้งเหงา ทั้งกังวลเรื่องเงิน แต่ป้าไม่ยอมแพ้ และวันนี้ป้าจะมาแชร์เคล็ดลับทั้งหมด แบบไม่มีกักเลย 3 กุญแจง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนเกษียณของคุณไปตลอดกาล อยากรู้ว่ามันคืออะไร อยากรู้ว่าป้าทำยังไง ในคลิปเต็ม ป้าจะเล่าประสบการณ์ตรงแบบหมดเปลือก ตั้งแต่ปัญหาที่เจอ วิธีแก้แบบ step by step พร้อมตัวอย่างที่ใครๆก็ทำตามได้ อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขวางกั้นความสุขในวัยเกษียณของคุณค่ะ คลิกเข้าไปดูคลิปเต็มได้เลย ป้าเตรียมเรื่องราวดีๆ และแรงบันดาลใจไว้รอทุกคนอยู่ คลิกเลยค่ะ คลิกเดียวเท่านั้น แล้วคุณจะรู้ว่า เกษียณมีไฟ ใจมีฝัน มันเป็นยังไง แล้วเจอกันในคลิปเต็มนะคะ